สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับอันนี้ห้องเก็บกีตาร์ส่วนหนึ่งของผมนะครับ ในนี้ก็จะมีประมาณ หกสิบ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวได้ครับ วันนี้ผมมีกีตาร์สวยๆ แล้วขายถูกๆตัวนึงครับเหมาะกับเศรษฐกิจตอนนี้เราขายกีตาร์แพงลำบากนะ ไปเดี๋ยวไปดูตัวนี้ครับผมเลือกไว้ให้แล้วสวยแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ นี่ครับ สวยมาก นะครับเคสประกอบการถ่ายเฉยๆนะครับ กีตาร์เป็นกีตาร์ปีเก่านะครับ บางทีเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปบอกว่า ถ้าเราไม่เห็นยี่ห้อเนี่ยเรามองอย่างเงี้ย งานมันสวยเหมือน Fender เม็กซิโกเลยนะครับ body เห็นลายไม้ด้วยนะครับ ด้านข้างก็จะเห็นลายไม้เดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่ดูกันนะครับ เห็นลายไม้ body ด้านข้างลายไม้วนสวย นะครับผมไม่กล้าระบุเป็นไม้อะไรนะครับนะแต่ละด้านก็จะลายไม้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เรามองอย่างเงี้ย fingerboard สีเข้มๆอย่างเงี้ยครับ ผมขอสัญญาเลยว่าในกล้องในคลิปวิดีโอนี้จะไม่มีการแต่งสีหรือแต่งภาพเพิ่มใดๆทั้งสิ้น ที่คุณเห็นในในคลิปวิดีโอนี้จะเหมือนตัวจริงทุกอย่าง เห็นไหมครับถ้าเราไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรนี่คือ Fender เม็กซิโกได้เลย นะครับใกล้เคียงมากแต่พอมาดูการต่อไม้โอเค อ่านี่ตัวนี้เป็นกีตาร์จีนปีเก่านะครับยี่ห้อสจวตนะครับแต่ว่ารุ่นนี้หายากครับ super original นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ใช่ว่าเราต้องจะต้องหายี่ห้อนี้นะ ต้องมองที่งานด้วย body เห็นลายไม้เนี่ยจะเป็นตัวที่ไม้ สวยไม้ดีเขาจึงกล้าทำสีให้เห็นลายไม้ถูกไหมครับ ถ้าตัวไหน body เป็นไม้ ที่ไม่ใช่ไม้ที่สวยอ่ะบางทีเขาก็เอาเศษไม้มาปนรวมกันนะกีตาร์จีนอ่ะ เขาก็จะทำสีทึบๆมานะครับโดยส่วนใหญ่นะครับสังเกตแบบนั้นแล้วก็ เราก็ดูที่ fingerboard สีเข้มๆและเห็นเนื้อไม้ rosewood อย่างเงี้ย มันจะโมขึ้นเสียงดี โดยส่วนใหญ่นะแล้วเทียบกับราคาเขานะ เสียงดีเกินราคาดีกว่า นะครับมาดูกัน body ออกเป็นสีเขาเรียกว่าสีน้ำเงินเข้มนะครับมีเหลือบๆฟ้าอยู่ นะครับเราจะเห็น ลายไม้เขาเห็นไหมครับ มันเป็นสีที่มองเห็นลายไม้แต่ว่ากล้องจะจับได้ไหม นี่นะครับเห็นลายไม้ ลายไม้คล้ายๆไม้ถ้าเป็นทั้ง alder ทั้ง ash ผสมกันมั่วตัวไปหมด ไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไร นะครับ เป็นไม้แท้นะครับในช่องคันโยกก็ ไม่มีชั้นไม้อัดอะไรนะครับต้องระวังเรื่องไม้แท้ไม้อัดด้วยนะนี่เห็นไหมครับ เป็นลายไม้ เลื้อยตรงนี้หมดเลยแต่ว่าในกล้องวิดีโอน่าจะจับ ไม่ได้ละเอียดตรงนี้เห็นไหมครับ เส้นตรงนี้เหมือนลายไม้ alder หรือเป็น ash เหมือนเฉยนะครับ ลายไม้คล้ายๆ แต่ไม่มีใครกล้าระบุได้ว่าเป็นไม้อะไรนะน้ำหนักตัวนี้สามกิโลครับ ประหยัดใช้งานได้ดี นะครับหย่องอย่างสภาพโอเค เหล็กขันคอใช้งานได้คุณเอาไป set up ต่อได้เลย กีตาร์เป็นปีเก่านะครับคล้ายๆเหมือนกับว่า มือหนึ่งค้างอยู่ในโรงงานนะครับนี่ครับ pickguard พลาสติกเพิ่งดึงออกนะครับแต่กีตาร์ก็มีริ้วรอยนะเพราะว่ามันก็มีการขนย้ายกระแทกอะไรกันไปบ้างอย่างเงี้ยครับ อ่า มาดูตรง body ก่อนนะ หนักนะครับสามกิโลน้ำหนักดี ด้านข้างก็เห็นลายไม้เนี่ยครับในกล้องวิดีโอคุณเห็นไหมครับลายเส้นโค้งๆแบบเนี้ย มุมไหนถึงจะเห็นเนาะเนี่ยครับพอเห็นไหม อืม พอเวลามันซูมแล้วมันจะ โอเคอย่างนี้คุณเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เส้นยาวๆผมเอามือจับกีตาร์ไว้อันหนึ่งนะก็เลยไม่สามารถชี้คุณเห็นได้เห็นไหมครับ เนี่ยเส้นยาวๆตรงเนี้ยเหมือน ash เหมือน alder เหมือนอะไรก็ว่าไปนะครับด้านข้างอีกข้างนึงก็เห็นครับ ด้านนี้เห็นชัดกว่าด้วย เนี่ยครับคุณเห็นไหม ลายเส้นๆนี่คือลายไม้นะไม่ใช่ลายแสงเงานะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับเห็นไหมครับถ้าลอกสีออกคุณจะได้ลายไม้อย่างนี้เลย นะครับซึ่งมันเหมือนลายของไม้ ash นะครับน้ำหนักแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับตรงนี้เป็นก้นๆวงๆเลย ด้านข้างนี่คุณจะเห็นเนี่ย เส้นๆที่คุณเห็นตรงเนี้ย แล้วก็เป็นก้นๆวงๆอย่างเงี้ยวงหอยอย่างเงี้ยคือใช่หมด ลายไม้หมดเลยนะครับ นะเนี่ยครับเนี่ยครับเป็นลายคลื่นน้ำทะเลเนี่ยครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะกล้องวิดีโอผมเป็นไอโฟนปีปีเก่านะรุ่นโบราณ นี่ครับ ตลอดด้านข้างเลยไปถึงตรงบั้นท้ายเลยนะครับเห็นไหมครับลายไม้ยาวเลย เขาทำสีน้ำเงินปิดไว้ตำหนิก็มีสีถลอกบ้างนะครับตรงบั้นท้ายนะครับเห็นไหมครับสีถลอก ไม่มีรอยแตกร้าวนะ อ่า คอด้านหลังติดเฟรมมาด้วยคอด้านหลังติดลายเฟรมมาด้วย อ่ามาดูกันก่อนเลยนะเดี๋ยวค่อยไปดู fingerboard ด้านหน้านะ body ด้านหลัง วันนี้อาจจะพูดรัวๆหน่อยนะครับนะ เห็นลายไม้อีกแล้วครับเห็นไหมครับ ริ้วรอยพวกนี้มีโดยทั่วไปนะครับมันไม่ใช่กีตาร์ที่เป็นมือหนึ่งค้างสต็อกจากโรงงานอ่ะ มันก็มีการขนย้ายอะไรบ้างเห็นไหมครับลายไม้ เห็นไหมครับไล่มาทั้งตัวครับลายไม้ ครับลายไม้นะครับ ลายไม้ตรงนี้ก็เห็นหมดครับลายไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็เหมือนไม้ ash ครับ บางคนก็จะมองเป็น alder ก็ได้นะครับมันก็มี alder ลายแบบนี้เหมือนกัน contour สวยมากนะครับ contour slope ตรงเนี้ย ก๊อปปี้ยี่ห้อ F มาเลยฮะ ลายไม้เห็นหมดครับ pickguard ขาวออกเป็นสีครีมสวยละ มี ซี อี นะครับ ผมแกะน็อตมาให้คุณดูแล้วว่าเป็นไม้แท้หรือเปล่าเห็นไหมครับ ชุดหย่องงานเคลือบงานอะไรก็ดีกว่างานจีนสมัยนี้ลิบครับ นะครับ นะครับ body ไม่มีไม่มีชั้นเป็นแบบขนมชั้นนะ พวกไม้อาจจะเป็นขนมชั้นเลยเป็นชั้นๆอย่างนี้ปืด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 นะครับ ดูดีหมดนะ ตัวนี้ผมจะไม่ได้ set up ให้นะครับ แต่ผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ touching ก็ตอนนี้ตั้งสายเตี้ยๆ touching กำลังดีดีกว่า ไม่เตี้ยแล้วก็ไม่สูงเกินไปนะครับเล่นได้สบาย เดี๋ยวผมจะ set up พื้นฐานไปให้นะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องมีคลิปเสียงเนาะ ราคาถูกโอ้เห็นงานแค่ body คออย่างนี้คุณก็รู้แล้วว่าเสียงมันต้องดีแน่นอนนะครับเสียงต้องดีกว่าราคาที่ผมขายแน่นอน เห็นลายไม้ไหมครับ แบบนี้ไม่ใช่ไม้ป่นๆที่มาอัดรวมกันครับเป็นไม้ชิ้นครับ สมัยนี้จีนใช้ไม้ป่นๆมาอัดรวมกันเป็นเป็นคอแล้วนะ นะครับขออนุญาตไม่ลงลึกกว่านี้นะ แล้วคุณก็จะเห็นลายริ้วเฟรมขึ้นมาเห็นไหมครับ จริงๆถ้าถ้าเราลง oil หรือลง shellac หน่อยนะครับสีเข้มๆหน่อยจะเห็นลายลายเฟรมชัดกว่านี้อีกนะครับ นะ ลายไม้ที่เป็นเส้นตรงก็สวยครับ แล้วก็เวลาตรงนี้จะเป็นเหลือบเฟรมหมดเลยนะครับ ถึงนู่นเลย นะครับแต่เฟรมไม่จัดนะแต่เป็นลายเหลือบเฟรมเห็นไหมครับ ริ้ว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  แล้วก็ ไม้เป็นไม้แบบลายไม้สวยนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็น กีตาร์ ที่ผมจะขายราคาถูกๆนี้นะครับ ตรงนี้มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับแต่จับไปก็ไม่ได้สะดุดมืออะไรมากมายหรอกครับคุณ วันนี้ผมเหนื่อยๆหน่อยอาจจะพูดเสียงแบบ เปรยๆหน่อย สวยนะครับคอมีโหนกสวย ก็ปีโหนกสวยนี่รอยต่อ ไม่ใช่รอยหักนะครับรอยรอยของไม้เฉยนะครับ รอยเกินไม้นะครับเนี่ยเห็นเป็นริ้วเฟรมเห็นไหมฮะ เห็นเป็นริ้วเฟรมเลยวุบวับวุบวับ นะครับ โอเค Made in China นะครับ เราไม่ต้องไปหายี่ห้อนี้นะเพราะยี่ห้อนี้ตัวอื่นไม้มันอาจไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ หัวก็สวยลายไม้ต่อขึ้นมายาวเลยครับ สวยงาม รูปบิดก็วินเทจนะครับ ตามสไตล์ สวยไหมครับเห็นลายลายลายเฟรมไหมครับ ช่วยซื้อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับนะผมจะได้เอากีตาร์ดีๆมาแบ่งคุณเยอะๆนะครับอ่าแล้วทีนี้มาดู fingerboard fret ยังอยู่ในสภาพ ไม่มีรอยสึกลึกๆนะเท่าที่เราดูด้วยกันนะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันดีกว่านะ คุณดู fingerboard ไปด้วยนะครับ fingerboard rosewood ที่สีเข้มๆแล้วมีรอยเสี้ยนเยอะๆอย่างเงี้ย ถือว่าดีครับ สมัยนี้ fingerboard rosewood จะแทบไม่มีเสี้ยนให้เราเห็นแล้วนะแล้วสีจะไม่มีเข้มๆให้เราเห็นแล้วนะครับ คุณดู fingerboard กับ fret ไปพร้อมๆกันนะครับนะยังดูดี นะครับ ไม่มีใครมาขายกีตาร์ราคาถูกแล้วมาทำแบบนี้ให้ให้คุณหรอกครับ มานั่งเช็คเหล็กขันคอนั่งเช็ดนั่งเช็คทุกอย่างบอกรายละเอียดทำคลิป มีผมนี่แหละ นะครับเหล็กขันคอใช้งานได้ดีนะครับใช้เบอร์ปกติที่ใช้ที่ใช้กับกีตาร์จีนได้เลย นะครับวันนี้ลิ้นรัวเป็นพิเศษ นี่ครับ ด้านหน้าคอก็เหมือนจะติดริ้วเฟรมมาเล็กๆด้วยนะเล็กๆตรงนี้นะครับ ไม่มากมายเล็กๆกำลังสวย นะครับลายไม้สวยมากเห็นเป็นเส้นริ้วๆตรงนี้ด้วย โลโก้ก็ทำแบบดีนะ คุณจะขัดออกทำเป็นชื่อคุณเองหรือขัดเป็น relic หรือจะทำเป็นโลโก้ F ก็ไม่มีใครว่าผมว่าดูดูเนียนอะ เปลี่ยน pickguard ให้มันเก่าๆหน่อยนะให้มันสีแบบครีมจัดๆไปเลยนะ สวยเลย inlay ก็ทำสวยนะ inlay มุกแบบว่า ดูคล้ายๆยี่ห้อ ไม่กล้าพูดว่า F เลย ดูไกลๆอ่ะ ใกล้เคียงทีเดียว นะครับผมจะให้คุณฟังเสียงเปล่าๆจากเขานะครับเสียงดี ครับ ผมได้ลอง set up เบื้องต้นไปแล้วนะครับเหล็กขันคอใช้งานได้ดีแล้วก็ คือกีตาร์ราคาถูกพวกนี้อาจจะมี buzz บางช่องบ้างแต่ว่า มันไม่ได้ buzz แบบขนาดไม่มีเสียงออกเวลาออก amp แล้วมันผ่านไปได้เราก็ถือว่าโอเค นะครับขนาดกีตาร์แพงๆเนี่ยตัวนึงสี่ห้าหมื่น fret ยังมีปัญหาบ้างเลยครับ ใช่ไหมครับแล้วนี่มันเป็นกีตาร์ราคาถูกนะ fret มันก็ไม่ได้เนี้ยบเท่ากับกีตาร์แพงๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ผมว่าตัวนี้งานดีนะ ไม่คมด้วยนะครับ ด้านข้างเขาก็เก็บงานมาดีนะ คือคุณอย่าไปเลือกซื้อแบบว่าอ๋อต้องเอากีตาร์ยี่ห้อสจวตพีเอบอกดีไม่ใช่นะครับมันเป็นแค่บางตัวนะทุกยี่ห้อเป็นแค่บางตัวนะครับ เก็บงานมาค่อนข้างดี fret ไหนที่มันที่มันมี buzz มากๆเนี่ยผมได้ขัด fret ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วคุณไปปรับแต่งเพิ่มเอาอีกเล็กน้อยเองนะคุณ นะ เป็นผมผมจะขัดเลยตรงนี้เห็นลายไม้ใช่ไหมครับขัดให้สีถลอกเลยเป็น relic relic สีฟ้าเนี่ยคุณสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยน้ำเงินเข้มเอาอมฟ้าเนี่ย มันจะเห็นลายไม้ตรงนี้เลยแล้วคุณก็เอา shellac นะ shellac ทาไม้เนี่ยสีดำๆเนี่ยลงเห็นลายไม้ด้านหลังคุณก็ขัดเลยด้านข้างคุณขัดเลย นะครับเห็นลายไม้เลยสวยมาก ชมราคาที่หน้า Facebook เลยนะครับ ดูแลด้วยใจครับ
ดาวที่ฉันเขียนฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไรซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้นักคมดาบเธอ